IMANE Thailand นะครับมาชมเกมเป็นแข่งขัน IMANE Thailand Futsal University League สองพันยี่สิบสอง ครับ สนามที่สามนะครับวันนี้เนี่ย มาแข่งขันที่ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีครับ คู่แรกที่จะลงทำการแข่งขันกันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับในเสื้อสีชมพูกางเกงสีชมพูนะครับพบกับทางด้าน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ในเสื้อขาวกางเกงขาวนะครับ ถือว่าเป็นเวทีให้น้องๆในระดับมหาวิทยาลัยได้โชว์ผลงานนะครับครึ่งแรกเริ่มครับเป็นสุสุนันทาเขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนครับ ณัฐพลให้มาที่ทางด้าน วิทยวัฒน์วิทยวัฒน์ตัดเข้าตรงกลางซัดลูกนี้ จะไม่แรงครับแต่จังหวะรับของ ดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับ จังหวะ ตัดเข้ากลางแล้วก็ซัดของ วิทยวัฒน์นะครับ ธีรพงศ์เปิดจังหวะนี้ไม่ดีแล้วครับตัดได้และซัดเลยครับเอ้าจังหวะแรก ยังได้อยู่ครับจุฬา ดูจังหวะยิงไกลคนนี้ครับ ตัดได้ที่ซัดไกลเลยครับ บอลกระฉอกออกมาแล้วเป็นทางด้านปราการ เก็บได้แล้วเนี่ยครับเจ้าตัวพยายามจะ แต่บอลหลบผู้รักษาประตูสุดท้ายที่บอลยาวไปครับเกี่ยวมาเล่นต่อก็เสียบอลให้กับทางด้านสุชนทา เปลี่ยนลงสนามมา คู่แฝดทั้งคู่เลยนะครับหมายเลขยี่สิบสองทางด้านวราวุธกับชนะชัยหมายเลขยี่สิบสามภูเมฆนะครับของทางฝั่งสุชนันทา แต่สุดท้ายนี่ ครึ่งแรกยังไม่มีสกอร์ครับ ราชภัฏสุชนันทายังเสมอกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ครึ่งหลังเริ่มครับบอล วิทยวัฒน์จะจ่ายต่อให้เพื่อนต้องย้อนกลับมาที่พิรพัฒน์ครับ จังหวะของวิทยวัฒน์แก้ได้ดีแล้วพาบอลมีพื้นที่ครับโอ้โหระเบียงขึ้นมาเองและซัดลูกนี้ยังไม่ผ่านธีรรัตน์โอ้โหคนนี้ แม่ เซฟช่วยทีมนี่แต่จังหวะต่อเนื่องนี่โดนแย่งมาแล้วครับและจังหวะเกี่ยวเล่นลูกนี้โอ้ยังไม่ได้ครับโอ้โห โอ้โหต้องมาดูจังหวะของจุฬาลงกรณ์แล้วครับพวกเขา ดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับจังหวะ ซัดด้วยซ้ายของทางด้านวิทยวัฒน์ไม่ผ่านธีรรัตน์นะครับ ตบอยู่เลยครับ ย้อนให้มาพลทัศน์อีกครั้งคนนี้ก็ยัง บุตรศิลป์มองว่าไปโดนปลายมือของธีรรัตน์นะครับต้องดูจังหวะจะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะครับจุฬาพวกเขาจะขยับยังไงฝากไปข้างหน้าบอลยังอยู่ที่อาฟิดี้ครับอาฟิดี้โดนรุมอยู่แหวกมาได้สองคนสามคนจังหวะยิงด้วยเท้าโอ้โหได้เลยครับแม่ โอ้จังหวะบุกน้อยกว่าแต่สุดท้ายนี้พวกเขาขึ้นนำแล้วครับเอาละครับประตูแรกมีแล้วนะครับหลังจากนี้ต้องดูว่าเกมจะเปิดหรือเปล่านะครับดูจังหวะ บอลโดนรุมอยู่สองคนบอลใกล้ตัวด้วยครับยิงด้วยหัวเกือกแล้วปราการหลังไม่อยู่ครับ จังหวะยิงของปราการนี่ บอลที่ปราการ ปราการเอาเจอตามแยกจากเท้าไปแล้วซัดด้วยสายลูกนี้โอ้ยังไม่ผ่านธีรัตน์ครับแม่ ดูจังหวะนี้ครับ บังบอลอยู่แล้วไปโดนทางด้านเพียพัฒน์ แย่งมาจากเท้าเลยครับโอ้ แล้วจังหวะซัด บอลใกล้ตัวด้วยแต่ นันทวัฒน์เหมืองทอง ปล่อยให้ศิลภพจ่ายมาแล้วซัดลูกนี้โอ้ได้เลยครับตีเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งครับโอ้โห จังหวะยิงของธีรเดชหานจีนะครับ กลับมาเท่ากันแล้วนะครับ ดูจังหวะนี้ครับ ศิลภพไหลย้อนมา ธีรเดชนี่เหมือนยิงดูไม่เต็มเท่าไหร่ครับแต่สุดท้ายนี่ กะจังหวะป้องกันพลาดครับโอ้ จังหวะของธีรรัตน์อรไทย โอ้ฝั่งไหนได้ประตูขึ้นนำในช่วงนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะเก็บสามแต้มมาสูงแล้วเอาแล้วจังหวะของบอลทัศน์เกี่ยวมาแล้วซัดยังติดธีรรัตน์ครับโอ้โห ย้อนมาที่พิรพัฒน์ บอลทัศน์จะเล่นต่อเอาครับโดนดักได้แล้วจะเป็นบอลรุกของทางจุฬา ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ไปเสียบอลกลางทางแล้วเนี่ยครับ อาฟิดี้ วันกระเรมครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะตัดบอลได้ของอาฟิดี้ลากมา แล้วเพื่อนวิ่งเปิดช่องแล้วซัดเสียบเสาเข้าไปเลยครับ อัศวุฒิ นัชนันให้มาเอาแล้วมีพื้นที่ครับมีพื้นที่เยอะเลยครับอาฟิดี้อาฟิดี้โอ้โหยังไม่ได้ครับแม่คนนี้ ดูอีกครั้งนึงครับเหมือนจังหวะที่ได้ประตูพลิกนำสองต่อหนึ่งอาฟิดี้ตัดได้แล้วเจ้าตัวนี่ ลำเลียงขึ้นมาซัดนี่ขวาไปติด ปลายมือของทางด้าน ศิลภพ ให้มาที่วรวุฒิ ตบมาจังหวะนี้ย้อนหลังบอลอ้าวแล้วเกี่ยวเล่นได้เอาละครับ บอลแล้วสุดท้ายนี่ ทำประตูเพิ่มไม่ได้ครับแต่พวกเขาเก็บสามคะแนนได้ครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอาชนะทางด้าน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาไปสองต่อหนึ่งนะครับ